เกมหลวงพ่อ ไปเล่นดีกว่ากดยังไงวะเนี่ยสตาร์ทเกมอยู่นี่
In the quiet woods of a
เอ้
เฮ้ย นี่ มันป่
secluded Bible camp, a
ย
าละเมาะแถวไหนครับ
mystery was born that left investigators baffled
เกมมันก็ยังอุตส่าห์ มีด่านใหม่มาให้เนาะ
and parents shattered.
เฮ้ยเกมคุณภาพขนาด
As authorities searched for answers,
นี้
ผลตอบรับดีไง
they uncovered
จะได้ผีครั้งที่
เกม
ไป
แล้วอ่ะผีผู้
กระจอก
ต่อ
หญิงกันอ่ะ
that spoke of a creature lurking in the woods.
เกม เ
No evidence of foul play or bodies were found.
เฮ้ย ตัวอย่างอ่ะ
เอาเวลาไปเล่น Roblox ดี
Simply overnight,
กว่าครับเนี่ย
all of the children vanished.
มึงเห็นอะไรไหม
The case was closed,
ใครอยู่ใต้โต๊ะวะ
which led to the area gaining a haunted reputation
เฮ้ย ชมิงโก้
and eventually being abandoned.
นี่ เดินเท่
All visit the spot.
อ๋อ โอ้โห
Stay close
ๆยืมตัง 200 ดิ
ผมช้ากว่าดีกว่า
เพราะว่ายืมทีนี่บิดแน่นอน
มาละ
บิดได้รวยสวยอะมึง
อ้าวอะไรกูเป็นบาทหลวงอ่ะเนี่ย
เอ้ยสวัสดีครับ
เอ้า เอ้าอยู่ๆก็เสื้อสีเขียวหมด
ไม่ได้เล่นกันตั้งนานเลย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยพี่เบนมาหยิบอุปกรณ์
โอ้ ไอสัตว์หัวล้นเฉย
ไหน
ไหน
ไหนมาละ
นี่อุปกรณ์ให้พี่
กูเอาไม้กางเขนก่อนลำดับแรก
โอ้ยเรามีของเก็บว่ะ
พี่
มันกดยังไงวะไม้กางเขนกูลืมไปแล้วเออนี่ไง
มึงโดนไบเบิลกูแน่ By the blood of
ชี้
อะไรเนี่ย
Jesus
ไม้ กางเขนแบบ
I cast you out demon
ไม้กางเขนแบบอัปเกรดว่ะแม่งมีอะไรไม่รู้เต็มเลย
อุ้ย
เชี่ยโคตรเท่
หนังสือมีหนังสือให้ใช้เดียวเนี่ย
เฮ้ยนี่แหละ
เออ
นี่ไงเขาบอกว่าภารกิจของบาทหลวงของเรานั่นก็คือ 1ไปหาเด็กที่หายตัวไป 2หากมีเด็กอยู่ให้จับพวกเขาไปที่บิเบิลคืออะไรวะ ไบเบิลเหรอ
ไบเบิลพี่ไบเบิลไบเบิล
ก็คือจับพวกเขาไปที่คัมภีร์นะตรงไหนไม่รู้สักที่อ่ะ 3แบบล้างคำสาปของเด็ก 4ใช้อย่างระมัดระวังระวังปีศาจด้วย ช่วยเด็กทั้งหมดแล้วกลับบ้านด้วยรถโง่ๆของเรารถคันนี้ วิประตูฝืดจัง
อุ้ยเปิดได้ว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ
อุ้ยไฟฉายโอเคมีไฟฉายกด
เฮ้ย มีไฟฉายเหรอ
F กด F นี่
โอ้
เออนี่สวดเลยสวดเลยมึงมา
สว่างขึ้นมาทันใจ
อุ้ย
By the name of Jesus
เสียงมันอยู่แถวนี้นะ เข้าไปดิ
ไม่เชื่อโม
มาดิมึงมา
ไหนวะ
โมโมไม่เชื่อ
นี่เหรออ๋อเด็กเอาไว้นี่เหรอ
อะไรกันนี่
โอ้ย
เอาน้องมาไว้นี่แล้วน้องอยู่ไหน
น้องคงไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ
ไอ้ก่อนทำไมมึงเซ็กซี่จังวะขา
<laughs> อ๋อ
พี่ใช่ไหมพี่
อันนี้และที่ผมอันนี้ไงครับแบบไม่ใส่อะไรข้างในไงแบบมันก็แบบอันนี้ไงมันก็ดูเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
พลังงานแถวนี้
เสียงอะไรวะ
พลังงานแถวนี้หนักมากพี่ มันอาจจะอยู่ด้านนอก ระวังนะ
มาก่อนหาเด็กก่อน
หาเด็ก
เรามีนี่ไง
เฮ้ย ตกใจนึกว่าใครแม่งมีคนตากผ้าไปตรงนั้น
เฮ้ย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 นั่นเด็กหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
นั่นเด็กหรือเปล่าวะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่หาคนเร็วเลย
By the name of Jesus
นั่นเด็ก หรือ
น้องเชื่อ
By the name of Jesus
เปล่า
น้อง
นี่สวดเลยสวดเลยนี่สวดสวดสวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
สวดศพสวดศพเอาไปไหนแล้ว เช็คกอลัม
เชี่ย อุ้ยอุ้ยมามัน
เอ้า
เฮ้ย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 
มา อุ้ยอุ้ย
ไอ้เชี่ยยุง
เฮ้ย
โอ้
ยักษ์
นี่
โอ้
นี่แหละ
by the name of Jesus I cast you
เย่ โอ้
ไอ้
out
ช็อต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 
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยคิดถึงกันช็อต
ว้าวไป
โอ้โหปีศาจปีศาจ
เฮ้ยนี่ไงเด็กเด็กเด็ก
เชี่ย
ช็อตดิบี้ช็อตดิ
ทำไงวะ ช็อตไม่ได้
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยนี่แหละกูช็อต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 นี่
มา อะไรเนี่ย Holy Water เหรอ Pick up
ไหนน้ำหลวงพ่อเหรอ
โอ้ยน้ำหลวงพ่อพี่ผมได้น้ำหลวงพ่อมา
เฮ้ยเฮ้ย นี
ลองห่น่อย
เออไอ้เชี่ยน้ำหลวงพ่อไหนวะ
เอาเฮ้ย ตรงเนี่ย
เฮ้ยมากูได้น้ำหลวงพ่อแล้วมา
เชี่ยมึงเจอน้ำหลวงพ่อแน่นอนขาวคนขนาดนี้
ศักดิ์สิทธิ์น้ำคำ
<laughs> เดี๋ยวผมทำน้ำหลวงพ่อให้
เฮ้ย
อุ้ย
เออ
โอ้ย
เรียบร้อย
เอา
หลวงพ่อกูตาย
ชุบได้ไหมอ่ะซุปได้ไหมซุป
สวัสดี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่คือการตายเหรอแม่งโง่ชิบหายเลย
ช่วยด้วย เอ้ยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อ่ะซุปอะ
เดี๋ยวมึงเจอ ดึงสลักแล้วเคลี้ยงเลยนะ
เนี่ย ตรงนี้ก็มีที่วางนี่เนี่ย
เฮ้ยกอลัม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 
กูเกลียดชุดไอ้ก่อนชิบหายเลย
กอลัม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 มานี่ดิ มานี่ดิ
ไหน
กอลัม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 
กูว่าเราไปไหนสักที่ไหมไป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 
กอลัม พี่แต่กอลัมวิ่งไปนู่น
โอเคไอ้สัส
เอา
แล้ว
พี่นั่นพี่มาคานตรงนี้พี่ โอเคก่อนจะได้คาน
มันไม่ใช่ผีอ่ะมันเป็นมังกรอะไอ้เหี้ย
อยู่ติดตรงต้นไม้นู่นอ่ะ
นี่แน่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 กระเบากระเบา
โอ้ยมันทะลุได้เลยตัวไว
นี่มึงดูนี่มึงดูนี่
กระเบา
ไหมอ่ะ
ฮะ
ได้
น้ำหลวงพ่อแบบหมักมาตั้งนานเต็มบ่อเลยครับ
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน ผมขอช่วยทำน้ำช่วยทำน้ำหลวงพ่อก่อน ไม่รู้กอลัมกอลัม
แม่งคานไวชิบหายเลย
เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊
โอ้แย่
ย กูรำคาญมึงแน่กูไม่กลัวอะไรจากมึงนะกูรำคาญมึงเนี่ย
เออ
ช่วยด้วย
ทุกคนครับเข้าบ้านเลยครับ <laughs> ด่วนๆเลยชุบการหน่อยไม่ค่อยน่าจะดี
ไอ้กอนเดินดีๆเกงในโผล่
<laughs> ผมช่วยตัวเองได้ผมไปละ
เฮ้ยมันช่วยยังไงอ่ะ
อะไรพี่ผมไม่ได้ใส่เลย
ก็ใช้ไอ้นั่นแหละรูปประคำในตัว
เออมันมาแล้ว
กดไงวะโอ้ยโอ้โห
เชี่ยนี่ครับ
ชี้แม่งวิ่งโคตรเร็ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไหน
ไป ไม่ต้องมา ไป
You shall not pass
รำคาญมึงชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยมันติดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยหายไป
มีสองตัวเอ้าจุก
มันแตก
ไป
ไหนอ่ะเฮ้ยนี่ไง
กอลัมกอลัมกอลัม
ไอ้เปรต มาดิ
ไปเออ
แล้วเราจับไงชิบวิ่งโคตรไวเลยมึงโห
ไม่รู้พี่ โอ้โห
มันต้องมีของล่อไหมอ่ะใช้น้ำพระเจ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ปะ
น้ำพระเจ้า
นามพระเจ้า
มาดิ
<laughs> น้ำหลวงพ่อดิเฮ้ย
กอลัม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 
ไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้น้ำหลวงพ่อเปล่าน้ำหลวงพ่อโยนมันดิ
อ่า
ไอ้ก่อนมีปะ เอา
เอ้าจับได้ละเอ้าผมวิ่งจับได้ละ
เฮ้ยไอ้เชียนี่ไอ้เชียนี่รอบกัดกูไป
ใส่ดิใส่ดิเทมาเทมา
เอา ใส่อะตรงไหนวะพี่
เดี๋ยวรอก่อนรอ
จับไงอ่ะจับ
อ๋ออยู่นี่
ก่อนรอก่อน
ไงอ่ะ
อ่ะวางอะ
เอา
อ้าว
แล้วอยู่ดีก็วิ่งทันเอ้ยเก็บของเขาไปเลยของตรงมาเลยเฮ้ย
ใส่ดิใส่น้ำดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่ไง
คำพีเหรอ เริ่มนี่เหรอ
ใส่ไง
แต่ อุ้ย
เฮ้ยมันวิ่งได้ไอ้เหี้ย
ไปคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
เฮียวิ่งได้
ไอ้เหี้ยกูไม่บินแล้วกูวิ่งดีกว่าไอ้สัส
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งโคตรเร็ว
เออสวดมาแล้วอุ้ย
โอ้ยเอาวางของแพ้อุ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
มันวิ่งหนี
รีเหรอใ
มา
ไอ้
ห้อ่านให้อ่าน
อ่านแล้วกูอ่านกูอ่าน
เหี้ยบินมันช้ากูวิ่งหนีดีกว่า
อ่านเรียบร้อย
เออ
เด็กคนนี้น่าจะหายแล้ว
ใครเอาน้ำหลวงพ่อไปไว้ข้างหน้าเด็กได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยดิ
เฮียมีคนเดียว
เอ้ยถ้าวิ่งแม่งตุ้ยชิบหายเลยโอ้
กูบอกแล้วสัตว์บินมันช้าวิ่งดีกว่า เสร็จยังเนี่ย
ตอนนี้ไอ้กอน
วาง วางวางก็หนี
ตอนนี้ไอ้กอนก็คือแบบซูเปอร์แมน
เฮ้ยมาแล้ว
อ่ะ โอ้ยเฮียคนเดียว
ไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยนี่ไง
เอาเสร็จแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเด็กหายแล้วเด็กหายตัวดำแล้ว
โอ้ย
10 เต็ม 100โอ้โหเด็กหายตัวดำแม่งกอลัมของจริงเลยทีเนี้ย
แปลว่าอีกเก้า แปลว่ามีหมด 10ตัว10คนเหรอ
10 คนเลยเหรอ
เออมันเพิ่ม10%เลยอ่ะ
โอเคงั้นก็เด็ก10 คนน้อง10 คน กลับมานี่ก่อนดิ มานี่
อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่บนหัวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วสวดเพิ่มสวดเพิ่ม
เอาเกาะไหม ไปไหนวะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเด็กอยู่ไหนอะพี่
มันเสียคนไป
เด็กล้มแล้วเนี่ยข้างต้นไม้เนี่ย
มันให้ทำอะไรอะมันก็คือเราต้องสวดให้เด็กฟังเหรอ
ใช่สวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะล้มเอง
ตัวเหรอ เออ
ฮ่าฮ่าไอเด็กบาปมึงโดนกูแน่
เออประมาณนั้นแหละ
ไอ้เชี่ยกว่าจะตามจับมึงได้สวดมนต์
อ่าน อ่านเลยพี่เดี๋ยวคุ้ม
สวดมันเข้าไป
โอเคมา
กันเอง
เลยครับ
คุ้มกันกูด้วย
เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวจับเคงหัวให้
นะโมตะสะพะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไป
เสียงอะไรวะ
อุ้ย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 
ไป
I'm gonna purify this body
สาวกของข้าไม่ต้องห่วงข้าอยู่ตรงนี้เอง
นี่มึงโดนกู นี่ไงจีจีหน้าแม่งเลย20คน
เรียบร้อย เด็กหายแล้ว
ไม่ใช่2 คนได้แล้ว
ไปต่อ
โอเคหาเด็กต่อไปครับพี่น้อง
เอ้ยพี่หิมะมันตกปะวะ
จริงเหรอ
รู้สึกเหมือนหิมะมันจะตกนะ
ไม่ใช่อ่ะน่าจะเปลวไฟจากไอเด็กนี่หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เปลวไฟแห่งความชั่วร้ายอ่ะ
อ๋อ
ไฟรัน
หรือหิมะตกวะ
มีงั้นด้วยเหรอ
อ้าว
เชี่ยมันตกเรื่อยๆนะ
โอ้โอ้ยังไม่ตายฉันยัง
เชี่ย
นี่ไงจีจี
ไม่ตาย
พี่ระวังเทพมังกรเพลิงนะ
โอ้โห
ในโปเกมอนมันชื่ออะไรนะ
ฮะดิซาดอนนะ
ดิไซดอนเหรอ
เออ
เหนื่อยวะ แต่มันลงมามึงนะขอไล่มันก่อน ไป ชิว
กูไล่ตบแม่งเฮ้ยนี่ไงเด็กเฮ้ยเด็ก
มึงเจอกูแน่
อุ้ยเด็กมันโดนมันฟื้ไอ้เหี้ยเด็กมันตกไอ้ชิบหายพี่
ตบกูไอสัตว์ เด็กวิ่งมาตบเฉย
มันก้าวร้าวพี่มันหัวมันแรงเฮ้ยหัวมันแรงว่ะ
เออ ก้าวร้าวนะมึงเนี่ย
แม่งไง
บ่นเชี่ยอะไรไม่รู้ข้างหูจุงงิงงงงิงงงงิง
ไอ้ที่จุงจังจุงจังอ่ะ
รำคาญเชี่ย
นี่ไงนี่ไง
เอา
อ้าว
มึงล่วง ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ากูโดนจำอีก ไอ้ก้อน
เอ้า มีไหมมียังมีใครมีชุบไหมโอเค
ไม่มีเลยวะ
ช่วยด้วย
เข้าบ้านกันไหม
ชุบ โอเคชุบคนหนึ่งละชุบละชุบละชุบคนหนึ่งละ
เข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ยเย่กูมาแล้ว
เข้าไปในบ้านมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
พี่เบนมาดูหน้าบ้านดิ
ไหน
ศักดิ์สิทธิ์มากกราบไหว้บูชา
เชี่ย ทะลุประตู
<laughs>
เชย
อ่ะพี่อยู่นิ่งๆมาเดี๋ยวผมชุบพี่อะโอ้มันปะปาชายเยปาตุเทเทนา
แต่กูก็ไม่อยากเห็นแบบ ไอ้สัส
แล้วในมุมกล้องผมพี่เบนคือแม่งพี่เบนกำลังมองไข่ก่อน
ไม่ได้แค่มุมกล้องมึงกูอะกางเกงในติดกูเลยสุด
เอ้ยอย่าไป อย่าบอกเลย อย่าบอกดิเฮ้ย
กางเกงในสีเทา
ไม่มองกูจะให้มองตรงไหนอะไอ้สัส
เฮ้ยเป็น
ไอเด็กเปรตเนี่ย
เฮ้ยพี่สุดยอดเลยว่ะเกมนี้แม่งได้ผมไปหนึ่งหาวแล้วเมื่อกี้
สนุกกันดิ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
เฮ้ยกูเจอเด็กแล้ว เฮ้ยน้องมาดิ ไม่เห็นชอบมันได้เลย เฮ้ยล้มแล้ว มาหิวกูหน่อยบ้านที่มันเรียนหนังสืออะอะไรวะ
ไหน ไหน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  นี่แน
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยถูกจังวะ
ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฉีดแม่
มันมาจัง
ไปด
งเลย
เลย
ิ
เฮียฉีดแม่งเลยฉีดแม่งเลย
เออ เรียบร้อย
เออหายไปเลย
นี่ไอ้เด็กก่อน
มาแล้วมาแล้ววาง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 
น้ำหลวงพ่อวางดิเออสวดมนต์ด้วย
สวดมนต์
เดี๋ยวกูคุ้มกันให้
นี่สวดเลย ติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเอานี่เป็นไบเบิลนี่หว่า
เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมด
ไอ้ไม่ต้องหมาไม่ต้องโดด
ถ้าวิ่งแม่งตุ้ยหนุ่ยชิบหาย
เอ้ยหายแล้ว
โอเคไอ้ที่
เรียบร้อย
เชี่ยใช้ครีมอะไรครับเนี่ยผิวขาวก็จ่างใส
อะ
โอ้
ใคร
ครีมน้ำหลวงพ่อพี่
กีบเราวะ
นี่ใช้แบรนด์น้ำหลวงพ่อเหมือนกันเหรอเนี่ย
เออมันร้องเลยพี่จากหิมะเริ่มกลายเป็นฝน
เออว่ะ เฮ้ยแค่นี้วะ
บางทีมันอาจจะแค่เสพยาคือขนาดพี่
ไอ้
on crack อะ you know
มาอยู่บ้านหลังโอ้บ้านมันก็พอได้นะไอ้เหี้ย บ้านเป็นของ
ไอสัตว์เอ้ยมัวสุมไอพวกเด็กนี่
ผู้มั่วสุม
พี่คิดว่าผีหรือยาที่ทำให้เป็นอย่างเงี้ยผมว่าอย่างที่สองว่ะ
โอ้ยไปไหนไปไหนมาดิมาดิ ไปไหน
ข้างยาเนี่ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ
อุ้ย
มาละมาละ
ใช่เหรอ
อ่ะมา นี่ตายแล้วตัวหนึ่งกอลัมเด็กโง่
ไอเชี่ยกอลัมนี่มึงเจอกูไอเชี่ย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 
เอาไว้ไหนดิ
มานี่มานี่
ในบ้านไหม
เอาตัวนั้นเห็นแล้วเดี๋ยวกูไปเองมึงฉีดนะ ไม่เลย
เอาไฟต้องใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนตามมา
โอ้ย
เอ้ย
กูไม่เห็นว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มันจะช่วยหาอะไรเลย
เกือบแล้วกู เออมันมาทำพิธีเฉยกูว่านะ เฮ้ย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 เด็กเชี่ยนี่
เสร็จยังเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เอาละ
เหมือนเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้ว
แบน ครีมหลวงพ่อน้ำหลวงพ่อ เรียบร้อยราคาปิ้งเลย
<laughs>
เนี่ยบินไปสัก่แป๊บเดี๋ยวก็บินกลับมาอีกแล้ว
นี่แน จี จีเออ
ชีวิตมึงว่างเหรอกูแค่อยากรู้แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยวันวันนี้ไม่ทำอะไรบินขึ้นบินลง
ไม่ว่ามันคงไม่หายหรอก
มึงจ้างกูมาเพื่อเนี่ยนะ เพื่อไม้กางเขนช็อตมาเล่นเนี่ยนะ อย่าหาให้กูเสียกำลังใจดิวะ
<laughs> พี่ขอโทษโทษโทษ <laughs> มันช่วยไม่ได้วะพี่ มันเป็นไปเองน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กตัวนี้ไอเด็กไอเด็กไอเด็กเด็กเด็กโอ้ต้องฉีดมันจนกว่าจะเป็นผิวขาวเว้ย
เออใช่ผมก็สงสัยว่า
เชี่ย <laughs> ต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไร เผาจน
ติผิวดำน่าจะดูดมาเยอะเกินอ่ะจนแบบต้องใช้วิธี
เออ
เคหัวแม่ง
ชำระล้าง
โอ้โหเอาไม่อยู่ สนใจไหมไอ้เชี่ยรำคาญ เฮ้ย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ตามหาแล้วเว้ย
พี่รู้ได้ไงวะ
โอ้หาจริง
กูได้ยินอยู่นะเว้ย
ผมเปล่าแล้วหน่อยพี่ว่าบอ
ไอ้เจ้ย
บ้าบอที่สุดมานี่มาฮิวเลยนี่เน่ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะอะไรจะ
อย่านะอย่าไม่อยากเล่นใหม่แล้วนะ เข้ามาก่อนเลยก่อนแตกทุกคนนะเอากูมีที่หิวอ่ะ
เอ้า
ไม่ผมฮิวพี่แล้วผมฮิวไปแล้ว
อะไร
พี่หายแล้วเดี๋ยวผมฮิวตัวเองด้วย
ไปไหนเฮ้ย
พี่กระสุนหมดชิบหายแล้ว reloading
ไม่กางเขนมันมีกระสุนหมดได้เหรอวะ
มีเลยพี่ดูตรงไม้กางเขนดีๆมันจะมีแบบหลอด
จริงเหรอ
บอกอยู่ฮะ
เดี๋ยววะ
นี่แน่มึงเจอกูนี่ยิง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  จี เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้ว reloading
เฮ้ยนี่ไงมา
เอ้ยไม่
เรียบร้อยล้มไปตัวหนึ่งแล้ว
โอ้โหกระสุนหมด ไอ้เมา
เฮ้ยเด็กมันล้มแล้วนะ
reloading ไหนพี่ไหน
นี่ไงข้างต้นไม้เนี่ย จะไปไหน
ผมจะไปไว้ในบ้าน
เอาโซนบ้านน่ะเหรอ
เฮ้ยหรือว่า เราไม่ควรไว้ในบ้านนี่หว่าเราควรจะไปข้างนอกอะ
โซนนอกบ้านก่อนดีกว่า
โอเค
เฮ
อ้าว
้ย
คุ้มกันให้หน่อยไม่ได้หรอ
กูช็อตแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเยอะจริงวะ
Help Help ใครมี bubble ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
bubble
โอ้ยไม่ใกล้เกินใกล้เกิน
อ้ากูตายแล้วเฮีย
มา
น่ารำคาญจริงเชียว
เดี๋ยวซุป อ่ะซุปเลยละ
เอาน้ำมาใส่ดิเฮ้ยมาแล้ว ไอ้เจี๊ยโง่ติดอีก
นี่ไงนี่ไงไอเชียงูไอเชียงู
ติดอีก ติดบ่อไอ้สัส
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีโดนติด
ไอ้เหี้ยกระโดดติด
เสร็จแล้ว
บ่อ
บ่อ สมเพศว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
โดนต่อย
เฮียก็หมดเลย
แล้วหมดเลยเหรอ
โอ้ยเฮียโอ้
แล้วหมดเลยเหรอ
ไอ้เฮียมันโคตรโหดเลยไอ้เฮียมันโคตรอืดเลย โดนหมดเลย
Bible Camp fail
กูต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ย
เออ
โอเคครับ ก็ตามนี้ครับเกม
ก็ ขอจบไปแต่เป็นเท่านี้ครับผม
งี้ฟันสวย
ไอ้กระลำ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 
<coughs> กูรู้แล้วกูเปรียบเทียบไอ้นี้กับอะไรได้
ฮะ
ไอ้ผีเนี่ย
ทำไมแบบการอะไรไปพี่
แมลงวันนะสัตว์มึงเคยปัดแมลงวันปะแบบไปดิแล้วแม่งก็บอก ย้อนกลับมา ไอ้สัตว์เอ้ยใช่เลยอะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมลงวัน โอ้
ผมหันไปหาไอ้กอนทีไรผมเห็นแต่กางเกงใน
<laughs>
กางเกงในสีเทาอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา <laughs> ช่างเป็นที่น่าโจษจำเหลือเกิน
กูบอกไว้นะวันหลังนะ ไม่ต้องใส่นะผ้าคลุมไอ้สัส
ฮะ
<laughs> มันไม่ได้มีความปกปิดอะไรเลยอะครับ หำห้อยตูเตงเลย
ทำไมมึงใส่ชุดแล้วมึงโป๊วะเนี่ยกูใส่ชุดแล้วยังไงมันโป๊ยังไงวะไอ้สัสมิดชิดสักขนาดนี้
<laughs> โอ้มิชิดก็เฮียนี่ไงโยนน้ำใส่เลย
ชุดอะมันมิดชิดถ้ามึงใส่ดีๆไอ้สัสแล้วมันจะแหวกไปทำเหี้ยเลย
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยไอ้กอนโดน
อ๋อ อ๋อ
yes
อ๋อ อ๋อ
ไอ้กอนโดน yes
อ่านก็อ่านไม่ดี ผีบอก
<laughs>
ตับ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 
What the fuck
เฮ้ยเหี้ย เลดชิบหายชิบเหี้ยเลย
มันใครมาอะไร ไปแล้วมึงมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมว่าใครเนี่ย
พี่ลองพี่ดูผมเลยแล้วพี่จะรู้เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
ไป
<laughs> พี่เคยเล่นได้เปล่า
แต่ไม่เท่ากันเลย ไม่เท่ากับไอ้กองกระโดดแล้ว
<laughs> มีฮอปอ่ะมีฮอป
ก่อนแล้วเรามาเดินมาหากูดิวิ่งแล้วกระโดดมาหากูดิ
<laughs> แล้วแม่งเป็นท่าถือปืนในเฮ้ย what the fuck
อยากจะดูเลย
ไปไหน กลับมานี่ก่อน
ไม่
โอ้ย
แป๊บนึงกู reloading อยู่
เออล่วงแล้ว
เออนอนพอดี
แป๊บนึง
อ่ะน้ำ
น้ำอ้าว
วาง
อ่ะสวดไปสวดไปสวดไป ไปมาแล้วนี่แน่ โดนชกไอ้เหี้ย
สวดก็สวดไป
อ้อ
สวดไปสวดไปแล้วก็โดนเหรอโอ้ย
สวดก็สวดไป สวดก็สวดไปเสียงอะไรมาข้างหลังกูไอ้เหี้ย
เสียงจับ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 ปีศาจนักตุ๋ยนี่หว่า
ปีศาจนักตุ๋ย มันจะไปตุ๋ยมึง
ฮะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะพี่เชี่ยเอ้ยกูเสียวตูดเลยเนี่ย
ปีศาจนักตุ๋ย
ไปไหนวันนี้แม่ง
อย่าให้เขาเข้าข้างหลังคุณ
ตัวนี่
จงมองหลังไว้ดี
<laughs> ระวังตูดคุณไว้ดีๆ
เย้ ตาหมด
ๆจริงไหมไอ้สัตว์ วิ่งวิ่งอยู่แม่งอยู่หลังเฉยอะ
<laughs> รู้ตัวอีกทีก็คือแบบอยู่ดีๆมีอะไรไม่รู้คำๆที่ตาที่ขอบตา
เ
มันกำลังตุ๋ยคุณ
ดี๋ยวมาแล้ว เนี่ยไล่ไปปุ๊บเดี๋ยวแม่งขึ้นมาอีกแล้ว
โดน โดนตุ๋ยไม่รู้ตัว
เอ๊ะมาใหม่ดีกว่าไม่มีใครสนใจแล้ว
เดี๋ยววะ
<laughs>
ไปละไปละเอ้ยไม่มีใครสนใจแล้วกลับมาใหม่ดีกว่า ไปยังไม่ถึง2 วิจะกลับมาละ
โอ้ยไปนู่นอีกเอ้ยวิ่งไก่
เอ้ยพี่เบนพี่เบนระวังระวังหลังระวังหลัง ตุ๋ย
ตายแล้วโอเค เฮ้ยอย่ามาตุ๋ยกูดิ ไป
แต่
กลับไปดิ อย่าไปในบ้านอะไรก็ได้
อ่ะ
ไบเบิลวาง
วางอ่ะ
โอเคมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปคนนู้นนี่ <laughs> ไปคนนู้นนี่
<laughs> อุ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไปหาคนสวดสิว่า
เออคนนั้นน่ะเขาเย้ายวนขนาดนั้นน่ะ
เออ
โอ้
<laughs>
ย
แม่งยืนยิ้มด้วยนะดูดิ
เขาถกเปิดขนาดนั้นแล้ว
เออนั่นแหละเออ
เออ
เอ
เออ
อ
เออ
โอ้ยโอ้ย เนี่ยมันมาข้างหลังมึงอะมันจับไหล่มึงแล้วแบบหลวงพ่อกำลังสวดอยู่นะครับ <laughs>
กูว่า
ไอ้เหี้ย
ได้นิยายวายแน่นอน เกมเชียร์
เออ
หลวงพ่อกล้าหันหลังให้ผมงั้นเหรอครับ
โอ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
กูปวดหัวเลย แรกๆก็ไม่น่ากลัวนะพอแม่งพูดกันอย่างเงี้ย ก็น่ากลัวมาแล้ว
เริ่มละเริ่มละเริ่มทุกคนเริ่มระแวงหลังอะ <laughs> ใครมันจะโดนล้อไปอีก
อุ้ยฝาร้องแล้วว่ะ อู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแสงสว่าง
้ อู้ อุ้ยแสงอย่างนี้โอ้มันต้องใช้แว่นกรองแสงหรือเปล่า
เฮ้ยแว่นอะไรวะพี่แว่นอะไรวะแว่นอะไร
เฮ้ยแว่นอะไรวะ
แว่นออฟตัสยังไงเล่า
วะแว่นอะไรวะ เอ้ยเราพูดได้แล้วใช่ไหมพี่เราพูดได้แล้วใช่ไหม
เอ อใส่แว่นกันเดี๋ยวแสงเข้าตาไม่ได้ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู
<laughs> อืมชุดขาวเหมือนแก้มก้นเลยนะครับหลวงพ่อ
มายุ่งกับกู
<laughs>
กูกลัวเลย
อีอะไรวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหรอ
เริ่มกลัว เริ่มต่างคนต่างหวาดกลัว เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
เออนอนละนอนละ
เออ
ต่อแล้ว
นอนละนอนละ
โอเคเข้าบ้านเลย
เอามา
<laughs> พี่อย่าไปขำมันดิ
ยังไงก็ไม่ชินเลย
เข้าบ้านดิเข้าบ้านดิก่อน
เข้าบ้าน
เนี่ยเนี่ย ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอาเนี่ยเอา ไปอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเลย
โอ้ ยเฮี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 ย อุ้ย อิ๋วเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้คนนู้นนี่มันยืนนิ่งๆอยู่น่ะ
ไม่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 มึงจะไม่ได้เข้าข้างหลังกู หันหลังติดกำแพง อย่าเชียว เฮ้ยโอ้ยก่อน
เฮียเขาหลังเยอะ
หมดยังหมดแล้วเหรอ
รู้ทันนะ
โอเคเหลือกี่ตัว
เออพาพา
เหลือ
สองสอง
กี่คน
เหลืออีก2ตัวสุดท้ายครับ
ต่อตัว
ไหนวะสองตัวท้ายเหรอโอเค
ผม
มานี่มานี่อ่ะ
โอ้โหแม่งวิ่งกัน 3 ตัว
ข้ามีนิทานให้ฟัง
โอ้ย4 ตัว
เจ้าสนใจจะฟังนิทานของข้าไหม
พวกมึง
เจ้าวิ่งเร็วจังเลย
นะพี่นะพี่
ไม่ใช่ลูกกูไม่ต้องตามมา
เฮ้ยพี่โอ้โห มาเป็นขบวนเลยอ่ะ
เด็กรับเกม
นะ
มันไถตังกู
เอ้ยพี่เมื่อไหร่จะเล่น Roblox พี่
มันจอดไม่ไปด้วย
เมื่อไหร่จะเล่น Roblox กับพี่พี่ครับพี่เมื่อไหร่จะเล่น
โอ้ย
Roblox กับพี่
และนี่คือกลุ่มผู้คนที่ขอ Roblox เด็กขอ Roblox
พี่ครับพี่ครับเล่น Roblox เลยครับพี่พี่ครับ
พี่พี่ไปจะลงมาบอกพี่ทรายเมื่อจะลงมาบอก
นี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว เออ
เออหน่อยพอที
ไอตอนที่9
โอ้
พี่กอดครับเมื่อไหร่ลงคลิปครับ
พี่กรณ์ครับพี่กรณ์ครับลงคลิปเลยครับพี่
ไม่ลงทั้งนั้น
ชั้นบนชั้นบน สวนอะไร ห่างชิดกำแพง
คนหลวงพ่อสวยเหมือนกันนะฮาฟู
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ
ไอ้ก่อนพี่กระสุนหมดแล้วอ่ะเชี่ย
อกู
ไปดิ
ก็กระสุนหมดอ่ะ
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ใครทำอะไร
ทำไมเนี่ยไปก็ไปเอ้ย ไป
90 แล้ว
ได้เนี่ย
โอ้
ไ
90
อะไรวะ
ป
แล้ว
ใครวะ โอเคตัวสุดท้ายละ หาเด็กคนสุดท้าย
เออ
ตัวท้ายนี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนอะที่สุดท้าย
อ๋อนี่ไงสุดท้ายห้องนี้
ได้โอเค
ไหนอ่ะ
หน้าประตูเลยหน้าประตู
ข้างล่างนะ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้กูเห็น
นี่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 รัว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 
นี่นี่นี่
ตามมันไปอีก
ลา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 
จับมันจับมันจับมัน
เดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อม
ผมไปอีกครับผมไปฝั่งหนึ่งผมไปฝั่งหนึ่ง
โอ้ยโอเคตายละมา
เอ้าทางนี้ ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายตายแล้ว
ได้ยังได้ยังได้ยัง
โอเคโอเคโอเคไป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 
เก็บไบเบิ้ลไปเก็บไบเบิ้ลไปเก็บไบเบิ้ลไป
เออ
เออกูมีอยู่กูมีอยู่
เฮ้ยปีศาจตุยมาแล้วปีศาจตุยเออ โอเคน้ำมนต์
มีไบเบิ้ลไหมวางนะอ๋อ
ชิดกำแพงไปก่อนไอ้ก็ไปสวด
ไม่มีใครวางหนังสือดิผมไม่มี
เออ เอา
By the blood of Jesus,
โอเค
I cast you out, demon.
อย่าไปฉีดอย่าไปฉีด
อ๋อ ใครใครมาช่วยสวดได้เนี่ย
<laughs> อย่าไม่ฉีดด้วยนะ
ใครมาช่วยสวดข้างๆเนี่ยคุณรอช่วยสวดหน่อยดิ
หลวงพี่ หลวงพี่ไม่สนใจผมเลยครับตีตูด อืม
ตีตูด
อื ม
ก็บอกให้ช่วยสวดเฮ้ย
อืม เยี่ยมบอย
มีหันไปมองด้วยนะ
เยี่ยมบอย
โอ้ยมันสวดไม่ได้เฮ้ย
อ๋อ
จะตอบนี้
โอเคโอเค มาอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมาใหม่อีกแล้วอ่ะ
มาอีกทำไมเฮ้ย
ติดใจว่ะ
เฮ้ย
เออไปสักทีเฮ้ย
ตายเลยเอ้า
เรียบร้อย
เขาบอกกลับรถกลับรถกูจำได้อยู่
โอเค
ไปไปไป
ไปละเราช่วย
ไอ้ก่อนมึ งปิดจีวรมึงดีๆดิ
โอ้ย
Help me to be strong in the face of adversity.
เดี๋ยวเขาหาว่าเราทำบัตรสีกับ ปีศาจไอ้เหี้ย
May I find the strength to forgive those who have wronged me.
เอ้าเดินเป็นเพื่อนกันเลยเหี้ย
เขาเดินเป็นหมาเลย กอลัมกอลัมกอลัม
อยู่ แค่นี้เองเหรอ
เอา ทำไมจากจบมันดูแบบมันดูไม่มีอะไรวะ
น่าจะขี้เกียจทำแล้ว
ไม่เหมือนภาคก่อนเนี่ย
เกมดีเกมดี
เต็มคอมเมนต์ดิ
เต็ม10คะแนนให้ไป5หาว โอเค
กูให้คะแนนค่ะให้มันเต็มเลย5กางเกงในก่อน
<laughs>
ได้เกมนี้ได้10คะแนนนะครับ5หาวบวก5 กางเกงในเท่ากับ10คะแนนเต็ม
เออ
เกมดี
โคตรเหี้ยเลย <laughs> ไม่เล่นไรเกมเหี้ยไปนอนแล้ว
ขยันอัปเดตด้วยนะ แล้วกูก็บ้าจีเล่นตามแม่ง
<laughs>